สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วนะคะ ก็จะไปกินขนมปังกัน เป็นขนมปังนี่นะคะ
บอกแล้ว
มีทั้งหมด7อันนะคะ โอ้มา
ครับ
นี่มาถ่ายกันเจ้มา นี่นะคะเรามีแขกรับเชิญใหม่ค่ะชื่อ ใครเอ่ยนี่ พึ่งพอใจนะคะ แขกรับเชิญของเรา ไหนว่าจะรีวิวให้เจ๊ให้พี่ๆรีวิวอันไหนก่อน อ๋ออันนี้นะคะเป็นขนมปังหน้าไอซิ่งนะคะใช่ไหม ใช่ใช่ไหมไหนบีบให้เพื่อนๆดูซิบีบให้พี่ๆดูก่อน นี่บีบ slow นะคะ slow อยู่นะนะคะ ไหนอันนี้คืออะไรนะโชว์ให้พี่ๆดูหน่อย โดนัทนะคะไหนโดนัทน้ำตาลบีบให้พี่ๆดูก่อนบีบก่อนบีบให้พี่ๆดูก่อน <laughs> บีบไหนบีบให้พี่ดูก่อน นี่นะคะทุกคนดูนะ ฮะ <laughs> ไง อ๋ออันนี้เป็นกล่องที่เราต้องเก็บสกู๊ซชี่นะคะ ไหนพอใจจะรีวิวอันไหนอีกคะ ไหน อ๋ออันนี้ไหนโชว์ให้พี่ๆดูใกล้ๆสิ นี่ ขนมปังปอนเล็กนะคะก็อาจจะมีขาดแล้วนิดนึงนะ <laughs> ขาดแล้วนะคะว่ามันชิ้นเล็กสุดแต่เราชอบชิ้นนี้มากเอาไปไหน <laughs> อันนี้ก็เป็นอันนี้ เรียกว่าไงดี <laughs> อันนี้เราก็เป็นที่ฐานวางนะคะ ฐานวางสกู๊ซชี่อันเล็ก นี่เดี๋ยวเราพ่อได้เอามาไหนชี้ จะให้พี่ๆรีวิวอันไหน อันไหนว้าย <laughs> พ่อจะให้รีวิวอันไหนอีกคะ โอ้ให้รีวิวอันนี้เราไม่ใช่ ให้รีวิวไหนอันในนี้ค่ะให้รีวิวอันไหน อันนี้เหรออันนี้นะคะเป็นขนมปังเนยสดนะคะเป็นครัวซองเนยสดนะ นี่ ดูความสวยน้องก็รายละเอียดดีนะคะ อันนี้ไม่ใช่สกู๊ซชี่แล้วนะ ใช่ไม่ใช่สกู๊ซชี่แล้วเฮ้ยไม่ใช่ นี่ส่องกระจกกันสักหน่อย เอ๊ะมันเห็นตะกล้องอ่ะ มันเห็นตะกล้อง เนี่ย แล้วควรเห็นตะกล้องไหม เดี๋ยวเราจะมาเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นอันนี้ใช่ไหมคะทุกคนนี่ เป็นขนมปังเนยสด LOL ไหนโชว์ให้พี่ๆดูสิ ของก๊อปเอาไป เอาไป <laughs> อันนี้นะคะเป็น เนยสดนะ สโลนะสโล สโลอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าน้องไม่สโลนะคะน้องก็ยังมีความรายละเอียดดีไม่มีตำหนิเลย ไม่ขาดเลยอะ ไหนโชว์พี่ๆดูสิ ทูมค่ะ ไป ไป <laughs> นี่นะคะก็อันนี้เราชอบมากเลยอะ ขนมปังไอซิ่งแต่จำได้ว่ารีวิวไปแล้ว แต่อันนี้เราชอบมากเลยนะเนื้อของน้องอะคือดีมากๆเลย อันนี้ ก็ดีนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นขนมปังช็อกโกแลต อาวาเหรอไม่ใช่ ลาวานะคะ นี่นะคะลาวา เป็นสกูชี่นะคะ นี่ค่ะสารก็ดีนะคะเป็นละเอียดน้องก็ดีมากๆเลยนะ เหมือนจริงมากๆเลยมาดูความสนุกกันค่ะหนึ่งสอง ดูนะคะหนึ่งสองสาม เอามาหนึ่งสองสาม ฮึบ เรารีวิวแล้วคือเรารีวิวอันนี้ไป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  เฮ้ยอันนี้ยังอันนี้รีวิวหรือยังคะ อันนี้สองอันนี้ที่ เรายังไม่ได้รีวิวนะคะ ดูตากล้องสิตากล้อง งงอะไรอะ <laughs> ทุกคนเห็นตากล้องนะ นี่ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะหมูหยองมายองเนสนะคะ มายองเนสนะคะ หมูหยองมายองเนสนะคะดูเหมือนจริงมากๆเลย อันนี้เราคือชื่อเองนะคะ หนึ่งสองสามดูความสโลว์นะ ทุกคนเราไม่เห็นความสโลว์ของน้องเลย สโลว์นะคะชิ้นสุดท้ายอันนี้น่ารักมากเลยนะคะน้องพอใจก็ชอบสุดๆนะคะทุกคนคืออะไร ใช่ไหม คืออะไร เร็วให้เวลา10 วินาที10 9 8 7 6 5 4 3 2 1นี่คือดอกไม้ ดอกบุยแห่ดอกไม้แห่ดอกหมาแห่ดอกไม้แห่อะถูกแล้ว นั่นเลยค่ะ นี่ เอ้ยก็จะละเอียดดีนะคะ ขนมปังดอกไม้ดูความสโลว์กันแก เนี่ยสาสาอ้าวสโลว์มากๆเลยค่ะ คืนนี้แล้วก็สโลว์มากๆเลย งานที่เราชอบที่สุดนะคะก็คือขนมปังกับ แต่แดดำดำขนมปังกับขนมปังไอซิ่งนะคะขนมปังปอนกับขนมปังไอซิ่งนะคะความ slow ของน้องก็จะประมาณนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้เลยนะคะอันนี้เราชอบมากเลย เนื้อของน้องคือนุ่มมากเลยนะ เนี่ยนุ่มมาก มีไอซิ่งของจริงด้วยนะคะ มันก็จะสักๆอย่าลืมไปซื้อกันที่เพจออนไลน์ด้วยนะคะแล้วสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย